เฮ้ยเฮ้ยโมซินอันนี้หลังมึงไอ้ควายโมซินหลังมึงเนี่ยโมซินยิงมันยิงมันเออยิงมันยิงมันเดี๋ยวกูช่วยต่อยยิงมันดิยิงยิงยิง ยิงดิยิงดิยิงมันดิเออเออตาย กูบัดต่อยตายเลย เฮ้ยกูจะเอา พานหม่องมาเล่นไอ้สองนัด ไหนไหนไหน เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
นี่ เนี่ยไอ้ที่
ไม่มี
รอเดี๋ยวขาวนะแม่ก็จะ
ไอ้เหี้ยขาว
อะไรนะ
เดี๋ยวขาวอ่ะ
ล่วง
หลังหิน หลังหินใช่ไหมล่ะ
เออหลังหินตรงติดริมน้ำอ่ะ
นั่นแหละโดนไปเม็ดเดียวเลยเม็ดเดียวล่วงเลย
ได้2 เม็ดว่ะ เจ็ดแม่
กูเกิดไหนวะเนี่ย
ล่วงอีกหนึ่ง
เฮ้ยแม่พี่ก็ถึงมาว่ะ
เยอะเกิดเต็มเยอะ
กูยังรอด
เอสหมดแม็กแตกพอดีอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เดือดขาวโอ้โห
โอ้เหี้ยกูแตกเลย
อ้าวเหี้ยไม่โดน
มาเนี่ยคนเพิ่งลงใหม่เนี่ย
ไอ้หลังต้นไม้มีหลังต้นไม้
ขอสักแม็กหน่อย
โอ้ยตรงไหนวะเนี่ย
โดนด้วยหลังต้นไม้ตาย
เดี๋ยวนัดเดียวเนี่ย
สอง
โอ้ยสงครามเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เคที่โปใช่ไหม
สเต็ปพร้อมล่วงสเต็ปพร้อมล่วง โอ้ยจะตายจะตายจะตาย
หลังเกิดหลังเกิด
ได้แล้ว มา
วิ่งก่อนวิ่งก่อนแม่งไม่มีแม็กว่ะ
แม็กก็จะหมด
ให้ตายเจสซี่
โอ้ย
กูตายเอ็กเคไอ้ข้าวด้วย ตายเป็นตัว
แม็กเนอะ
ลงแล้วท้อว่ะ
เอ็มแม็กมันแตก
เอา M4 ลง
อย่าไปท้อดิเฮ้ยอย่าไปท้อ
มันไม่ท้อ
ไม่อยากท้อ
ฮ่ามึงโดนกูฮ่าเฮ้ยมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน
โอ้ยไม่เล่นตาย
โอ้
ตาย เฮ้ยมันตายแล้ววะ
มันมีคนมาหน้าข้างหลังอ่ะ โอ้ยเยี่ยมา
ไอ้เหี้ยเดือดข้าวเกิดแล้ว
เฮ้ย เอาเวจีเอาเวจีเคอยู่หลังกูเวจี เอาเวจีเค
อันน่ะเนียนในต้นไม้ มันเนียนในต้นไม้เว้ย ล่วง อีโบไม่มีลูกนี่หว่าเฮียกูว่าแล้วแม่งไม่ยิงกูเว้ย
ปืนไม่มีลูก
ปืนไม่มีลูกลงเลยว่ามันเก็บได้วะ อย่าไปท้อเราคือนักผจญป่า
โอ้ยเหี้ย
หาปืนก่อนโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน โอ้โหสุดยอด เฮ้ยนายตายสองอ่ะมีแม็กให้เราปะขอแม็กหน่อยเด เฮ้ยเราเจอของเว้ย เอ้า โดนดูดหมด เฮ้ยนู่นกระเป๋าดำ กระเป๋าดำ9 นาฬิกาเห็นไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ผมมา ไม่เก็บมันนี่มา
เอ้าเฮ้ยยาเจอยา เฮ้ย
แตก
มา เจอกูข้างหน้าแอบเลย
โอ้ย โคตรเยอะ
โคตรเยอะครับแบบนี้โคตรเยอะเลยกูบอกเลย
โอ้ยโดน
แตกหนึ่ง
เฮ้ยไปเล่นเซิร์ฟดีๆโถ่เอ้ย
นั่นเดี๋ยว
มันเล่นกับมันเสียของฟรี
ก็ลงตัวเปล่าแล้วต่อยมันนี่ ผมเนี่ยลงตัวเปล่า
ลงไปหาเล่นดีๆหาของดีกว่าไหม
ไอ้จุดเกิดสองตัวจุดเกิดสองตัวต้นไม้ข้าวต้นไม้ตัวนึง เกิดตรงแถวริมน้ำอ่ะ
ผมลงมาตัวเปล่าผมยังไม่ตายเลยครับ ฆ่ามันดิเพื่อนฆ่ามัน หลังหินน่ะหลังหินน่ะ
ไม่มีลูกไอ้ควาย
เฮ้ยเจอยาแล้ว กูเจอยาแล้ว
โอ้ยไม่มียา
โอ้โดน
ไม่แตก
ต้องวินหินแตกหมดหินแตกหมด
เอ๊ะเอาเรื่องเราคุมแล้วเราคุมแล้วเอาวะ
ปืนมาปืนมา
เอาแล้วก็เก็บผมหมดเลยนะพี่โอ้ผมก็ไม่มีแม็ก
ปานหลังปานหลัง
ก่อนโหยแม็กมีอยู่สี่ลูก
สี่ดอกเกี้ยงเลย
ลูก พ่วง โอ้โห
มีอยู่สี่นัดเลย
ปืนกูจะ
แตก เอาสยามมาเราเฮ้ยเหลือกระสุนไว้ให้หน่อย ต้องหินหน่อยเหลือกระสุน
พังละโอ้ยหน้าเราเยอะหน้าเราเยอะ ลวงลวงลวงเฮ้ยเอ็กเลยเอ็กเลยอยู่หลังบังเกอร์เลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยถล่มมันวัยรุ่นถล่มมัน อ๋อ สเต็ปพร้อมร่วงสเต็ปพร้อมร่วง
เดี๋ยวแป้ลูกหมด
ใครมีเรื่องใครมีเรื่องขอหน่อยที่นนยิงแล้ว
พีซีฮัลโหลนี่เป็นพีซีครับขอไอ้ไม้ครับ
มา
พี่ต่อยกูทำไม
ครับ
โอ้ยแหลกว่ะแหลกแหลก
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ปืนไหมพี่
เจลบ20
ไอ้เหี้ยเลย ไหน
เหี้ยกระสุนกูมอ
เอ็กเพย์ด้วยเอ็กเพย์ด้วยกูจะตายเอ็กเพย์แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ยล่วงเลยกูแม่งหาปืนไม่มี
อุ้ยกูยิงเอ็กเพย์ตายแล้วเพื่อน ไอ้ตรงหินมาช่วยกันหน่อยดิเฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไปทางขวาทางขวา
มันชิบหาย นู่นน่ะต้นไม้นู่นไอ้นี่ใครวะเนี่ยไอ้แซดอะโอลิกินแซดนี่ต้นไม้นี้ต้นไม้หน้าเรานี่
โอ้ยเหี้ยแตกเลย
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้มีสกา อย่าเก็บของไอ้ใครยิงอะใครเก็บของใครยิงเก็บของอย่า
กระสุนมาเจอกระสุนกระสุน
อย่าเก็บของอย่าเก็บของ
เจ็บแม่ขอกระสุนให้
ไม่มีอ่ะเพื่อน
ขอดีเอส
เฮ้ย
ใครยิงมันดิ
ของกูยิงตายหมดอะเอ้า
ของมั่วไป
โอ้โหเก็บมั่วเลย
แม็กหมดที่หายแล้วกู
ไอ้โมซินนี่มันยังไงกับกูนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้โห
อ้าวเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหดูเพื่อนดูกูดิ สุดๆอะ
ไอ้คนเสื้อแดงที่แต่
โอ้ตายเลยกู
ผมช่วยไม่ได้
ชื่ออะไรโดดไอ้ปาน
ไอชื่อยาวๆอะอะไรไม่รู้อะโป
เวลากูจะหมดแล้ว
เสือกไปยิงคาราก้อนแตก
โอ้โหกูตายเลยเฮียเนี่ยมัวแต่ดูดของกู
เร็วๆเพื่อนมาช่วยหน่อย